สวัสดีครับท่านที่ติดตามเพจของหจก.TIANCHAI 2526 แล้วก็ท่านที่ติดตามทาง Facebook ของ โชติกาฟาร์มซึ่งเป็น ฟาร์มควายงามแห่งอำเภอห้วยแถลงจังหวัดนครราชสีมานะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับจะพาท่านผู้ชมมาชม การ ทำ โครงสร้าง อาคารให้ ควายงามได้อยู่นะครับซึ่ง หลังนี้นะครับได้ดำเนินการก่อสร้างมา2 อาทิตย์แล้ว นะครับกำลัง อุปกรณ์ที่ใช้นะครับเป็นไม้ทั้งหลังนะครับ โดยซื้อไม้จากทาง โรงเลื่อยครับ ทางร้านค้าไม้นะครับมาทำ ในที่ที่บริเวณหจก.TIANCHAI 2526 ตั้งอยู่ นะครับ ก็ นี่แหละเป็นการก่อสร้าง ใช้ต้นเสา 20 ต้นนะครับ20 ต้นความกว้างก็ห้องหนึ่งก็ประมาณ ไม่ประมาณแหละครับห้องหนึ่ง5 เมตรนะครับเพื่อที่จะสร้าง ให้ควายซึ่งมีราคา ตัวละสูงมากนะครับตัวละล้านกว่าบาท นะครับ นะครับเพื่อที่จะ ก่อสร้างเป็น โรงอาคาร เพื่อเพาะเลี้ยงและก็เป็นศูนย์อนุรักษ์ ควายไทย นะครับ กำลังก่อสร้าง เป็นพื้นที่ที่เป็นศูนย์อนุรักษ์ และขยายพันธุ์ควายไทยนะครับ ชมบริเวณรอบๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแผงโซลาร์เซลล์ นะครับที่ดึงน้ำขึ้นจาก บาดาลขึ้นมาใช้ในหน้าแล้งนะครับก็จะทำให้ บริเวณแห่งนี้นะครับมีน้ำ ใช้น้ำขังอยู่ตลอดเวลานะครับ มีให้ควายได้ลงเล่นลงนอน เล่น เพื่อคลายเครียดตามธรรมชาติของ สัตว์ นะครับ ตอนนี้ก็ใช้เจ้า SK200 นะครับ กำลังถางป่านะครับ ป่าซึ่งเป็นกอไผ่หวานนะครับ กอไผ่หวานที่นำมาจากศูนย์เพาะชำกล้าไม้อำเภอชำนินะครับมาปลูกไว้หลายปีแล้วครับ ได้กินแล้วแต่ตอนนี้เกิดขึ้นมาเป็นกอใหญ่แล้วก็ทำให้ขวาง ทางเดิน นะครับ ทางเดินออกบริเวณสระน้ำ นะครับก็ขุดออกนะครับเพื่อที่จะทำให้บริเวณได้ ดูดีขึ้นนะครับสวยขึ้นนะครับ จะได้เดินควายได้อย่างสบายนะครับ ส่วนทางนี้นะครับก็จะเป็นบ่อนะครับ เป็นบ่อลึกประมาณ1.50 เมตร นะครับ ขุดไว้ให้ควายได้ลงนอนเล่น นะครับยาม ร้อนๆนะครับเขาก็อยากจะ ลงเล่นตามธรรมชาติของเขานะครับ ต่อไปนะครับฝากพี่น้องนะครับติดตาม เพจติดตามทาง Facebook ของ โชติกาฟาร์มนะครับซึ่งเป็น พื้นที่สถานที่อนุรักษ์พันธุ์ควายไทยนะครับ หรือก็เรียกว่า ควายงามนะครับแห่งประเทศไทย นะครับ ก็จะเป็นศูนย์รวมควายงาม นะครับอยู่ที่นี่นะครับ จุดที่ตั้งนะครับก็คือที่ตั้งของหจก.TIANCHAI 2526 นะครับ ที่ตั้งที่นี่มาที่นี่จะได้ทั้ง เป็นหจก.TIANCHAI ก็รับเหมางานโยธาทุกชนิดนะครับไม่ว่างานเล็กงานใหญ่นะครับรับหมดนะครับปัจจุบันก็ก่อสร้างสนามบินนานาชาติอำเภอตึก จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ เนื่องจากฝนตกนะครับงานก่อสร้าง ท่าอากาศยานบุรีรัมย์ นะครับทำไปด้วยความยากลำบากก็เลย ช่วงว่างๆก็เลยมาทำ ก่อสร้างฟาร์มนะครับ ทำเป็นศูนย์อนุรักษ์ ฟาร์ม ควายงาม นะครับของอำเภอห้วยแถลงนะครับคือ โชติกาฟาร์มตอนนี้มี แม่พันธุ์ควายนะครับ สวยๆหลายตัวนะครับฝากพี่น้อง ที่ชอบควายนะครับก็ เข้ามาชมได้เลยนะครับ ก็จะทำการเปิด ป้ายฟาร์มภายในเร็วๆนี้ครับ อันนี้กำลังก่อสร้างเพื่อที่จะทำให้ควายได้ลง เล่นน้ำนะครับ ให้ครบวงจรนะครับแห่งการสร้างฟาร์ม นะครับ อย่าลืมนะครับ อยากชมควายงามนะครับ มาที่หจก.TIANCHAI 2526 แล้วก็ฟาร์มโชติกาฟาร์มนะครับ แล้วก็อยู่เขตติดต่อกับศักดิ์กิติวัฒน์ฟาร์มเหมือนกันนะครับ ตรงนั้นก็คือควายงามนะครับ อยู่ห่างจากศักดิ์กิติวัฒน์ฟาร์มนะครับ ประมาณ 5 กิโลเมตรนะครับ จุดนี้นะครับ ฝากพี่น้องติดตามด้วยนะครับ ตอนนี้มีแม่พันธุ์หลายตัวนะครับ เข้ามาอยู่ในฟาร์มแล้วนะครับ ที่นำเข้าหลังจากที่ทางเจ้าของโชติกาฟาร์มได้ติดตาม แล้วก็ได้พยายามศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับเรื่องควายนะครับ มาเป็นแรมปีนะครับ ก็ได้ทำการซื้อตัวแม่พันธุ์เข้ามา ตัวหนึ่งก็ล้านกว่าบาท ล้านกว่าบาทนะครับ เก็บมาทำแม่พันธุ์ไว้แล้ว ตอนนี้มีหลายตัวนะครับ พี่น้องท่านใดที่อยากชม เข้ามาชมแม่พันธุ์ที่สวยๆ นะครับ ให้ลูกดีๆ นะครับ พันธุ์ดีๆ ก็ขอเชิญที่โชติกาฟาร์มนะครับ โดยโทรมาที่หจก.TIANCHAI 2526 นะครับ ตามหมายเลขโทรศัพท์ 0986596593 นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอให้ท่านผู้ชมจงโชคดีตลอดไปนะครับ คลิปหน้าพบกันใหม่ และอย่าลืมติดตามโครงการก่อสร้างฟาร์ม โครงการอนุรักษ์ควายไทยนะครับ ที่โชติกาฟาร์ม อำเภอห้วยแถลงนะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ